ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่ 6 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 204 609 ครับ เลขล่างก็ออก 46 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นำเลขไทยตรงๆ ได้พี่น้อง 09 นะครับ ครับ ส่วนของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง นี่ครับ งวดวันที่ 6 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษพี่น้องเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 7 ครับ 7 กับบ่มา 8 กับบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่เพิ่นบอกว่าจับวินเอาเด้อ ในชุดวินนี่พี่น้อง ถ้าจับเอาก็มีอยู่นะพี่น้องเนาะ มี 6 มี 4 อยู่นะครับ แต่ว่าปู่เพิ่นบ่ได้จับให้ 6446 พี่น้อง ครับ มีแต่ 74 นะครับ 74 ก็ออก 46 เนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับ พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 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 ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ1พี่น้อง0กับ1เน้นที่0นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ479ครับชุดวินพี่น้อง ครับ สังเกตวงชุดวินพี่น้องมักเข้ากระจับบอกชุดวินนะครับ ครับบัดนี้ส่วนปูจับคู่พี่น้อง06 08 04 10นะครับ17 18 19 16 ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้ที่ 08 04 18 19ครับเน้น4หางพี่น้อง ครับมาเบิ่งเลข3ตัวนำได้พี่น้อง8 1 7 7 0 8 5 1 9 6 1 7ครับมีตัวกันนำนะพี่น้องเด้อ ตัวกัน37 39พี่น้อง ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวกันกับ37 39นำ ครับปูเพิ่นเน้นในที่08 04 18 19เนาะพี่น้องเนาะ ครับปูว่ามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อปูเพิ่นบอกนะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม